กลับสวัสดีทุกท่านที่รับชมช่องหนุ่มสวนยางนะครับ ก็ เมื่อท่านตัดสินใจ แล้วนะครับ ว่าท่านจะใช้ระบบเจาะร่วมกับการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนนะครับ เราก็มาศึกษากันครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการใช้ระบบเจาะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ท่านจะต้องมีอุปกรณ์ ที่เขาเรียกว่า ชุดเจาะนะครับ หรือว่าตัวกระเปาะ ให้ฮอร์โมนเอทิลีนนะครับ ซึ่งในท้องตลาดก็จะมีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรูปทรงแต่ว่าหลักการเดียวกันนะครับ มีกระเปาะติดในเปลือก มีตัวเก็บ ฮอร์โมน แล้วก็มีตัวเติมหรือวาล์วนะครับ อย่างหนุ่มสวนยางใช้ระบบ let_flow เนี่ยมันก็จะมีกระเปาะเป็นโลหะนะครับ มี syringe เก็บฮอร์โมน แล้วก็มี one way valve นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ เมื่อมีกระเปาะแล้วเนี่ย จะพูดเรื่องของการตั้งแต่การติดตั้งอุปกรณ์นะครับ สิ่งแรกที่ท่านต้องมีนะครับ ต้องใช้อุปกรณ์ก็คือ หนึ่งก็คือของมีคมครับ เป็นมีดเป็นเหล็กเป็นอะไรก็ตามนะครับ เพื่อใช้อะไร ใช้ขั้นตอนในการติดตั้งอุปกรณ์หนึ่งก็คือ ใช้มีดเนี่ยในการขูดเปลือก คลิปในการติดตั้งเชิงลึกเนี่ยหนุ่มสวนยางได้ทำไว้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในช่องได้นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่จะใช้เนี่ยหนึ่งคือมีดที่ใช้ในการขูดเปลือก เพื่อเปิดผิวนะครับ เปิดผิวเพื่อจะติดตั้งอุปกรณ์ให้ฮอร์โมนเข้าไปนะครับ สองก็คือ บล็อกนำตอกนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แบรนด์แต่ละรุ่นนะครับ ก็จะมีแต่ละรุ่นก็จะมีนะครับ ก็จะมีบล็อกมาให้เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะใช้ในการติดตั้งอุปกรณ์ ได้ง่ายสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ได้ ดีนะครับ มีความจำเป็นที่ต้องใช้บล็อกนำตอกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือค้อนนะครับ ค้อนยาง ที่ใช้ตอกอุปกรณ์เข้าไปในเปลือกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่สี่ก็คือกาว ยางอเนกประสงค์นะครับ เหตุผลที่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าหัวใจสำคัญของการใช้ระบบเจาะเนี่ยก็คือฮอร์โมนเอทิลีน ถ้าหากว่าฮอร์โมนมีการรั่วซึมนะครับ การใช้ระบบเจาะก็จะไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นเนี่ยในการติดตั้งอุปกรณ์ในการ ใช้อุปกรณ์เนี่ย ข้อสำคัญก็คือถ้าหากว่า ติดตั้งอุปกรณ์ไม่ดีนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ไม่ดีมีการรั่วซึมนะ การใช้ระบบเจาะก็จะไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หนุ่มสวนยางมองว่ามีความสำคัญที่จำเป็นต้องใช้นะครับ ถามว่า กาวเนี่ยไม่ใช้ได้ไหมนะครับ ท่านไหนที่ขยันหมั่นย้ายอุปกรณ์นะครับหมั่นย้ายทุกๆ1เดือน ถ้าหากไม่ใช้กาวเนี่ย เท่าที่ลองทำดูเนี่ยประมาณ1เดือนเราต้องย้ายอุปกรณ์แล้วนะครับ แต่ถ้าใช้กาวมันสามารถยืดระยะเวลาในการย้ายอุปกรณ์ได้เป็นเดือนครึ่ง2เดือนนะครับ หรือ2เดือนครึ่ง ทำให้ งานในการย้ายอุปกรณ์เนี่ย ทำได้น้อยลงนะครับ เพราะว่าการย้ายแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เวลา แล้วก็ใช้แรงงาน พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายืดเวลาในการย้ายกระเป๋าได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวแต่ละสวนแต่ละท่านที่ใช้นะครับ บางท่านก็บอกว่าผมหมั่นย้าย ผมไม่จำเป็นต้องใช้กาวก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เหล่านี้คือสิ่งแรกเลยที่ใช้ในการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ก็จะมี กระเป๋านะครับ มีมีด มีกระเป๋ามีบล็อกนำตอก มีค้อนนะครับ มีกาว มีกาบีบนะครับ ตัวนี้เป็นกาบีบน้ำมัน แต่ว่ามันดัดแปลงใช้กับกาวเพื่อใช้ในการทาล็อกกระเป๋านะครับ เมื่อเราติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย อย่างที่2ก็คือฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนเอทิลีนเนี่ยหนุ่มยางใช้เป็นแบบกระป๋องนะครับ1กระป๋องนะครับคำถามที่ถามตลอดว่า1กระป๋องเนี่ยมันสามารถเติม ได้กับต้นยางกี่ต้นนะครับ1กระป๋องเฉลี่ยแล้วประมาณ200ต้นบวกลบนะครับ ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับที่ผมกล่าวในเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราติดตั้งอุปกรณ์ดีนะครับ ช่วงประมาณ ครึ่งเดือนแรกเนี่ย ระบบมันจะมีความฟิตนะครับ ระบบมันจะมีความฟิตความแนบสนิท ถ้าทุกอย่างมันติดตั้งได้ดีเนี่ยไม่มีการรั่วซึมเนี่ย1กระป๋องเติมได้200กว่าต้นนะครับ210 220 230ประมาณนี้นะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยต้นยางมันจะมีการขยายตัวเรื่อยๆนะครับมันจะมีช่องว่าง เกิดความห่างขึ้นนะครับ มันจะมีช่องว่างระหว่างกระเป๋ากับเปลือก เพราะกระเป๋ามีขนาดเท่าเดิมแต่เปลือกยางมันมีการขยายตัว มันจะมีการรั่วซึมขึ้นทีละนิดนะครับ จำนวนต้นยางหลังๆ ก็จะมีเขาเรียกว่าน้อยลงนะครับจำนวนต้นที่เติมน้อยลงเพราะว่ามันมีการสูญเสียฮอร์โมน หรือ ในกระบวนการเติมเนี่ยเราเติมอย่างมือใหม่เติมน้ำหนัก แรงที่เราคุมเนี่ยมัน เรายังไม่ชำนาญนะครับ เพราะว่าในการเติมฮอร์โมนเนี่ยครั้งแรกๆในการเติมนะครับ กระป๋องมันมีแรงดันนะครับ และอย่างที่หนุ่มสวนยางใช้ระบบเนี้ยนะครับ มันจะมีกระเป๋ามีไซลิงนะครับ มีสายยางแล้วก็มีวันเววาลในการเติมมันสามารถที่จะ ต่อเข้าไปโดยตรงกับกระป๋องอย่างนี้นะครับ มือใหม่ๆเนี่ยเราไม่ชำนาญในการกดน้ำหนักมือเนี่ย กระป๋องที่เราเปิดใหม่ๆ มันมีแรงดันเยอะมันอาจจะทำให้ไซลิงเนี่ยหลุดออกมานะครับสูญเสียก็คือ สูญเสียฮอร์โมนออกไปนะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุหนึ่งที่เราเติมได้จำนวนน้อยต้นลงนะครับ แต่ว่าเมื่อเราทำได้ ชำนาญแล้วนะครับ เฉลี่ยแล้วประมาณ200ต้น แต่ว่า200ต้นเนี่ยต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับ กระป๋องเมื่อแรงดันลดลงเราก็มีการบีบหรือการเหยียบเพื่อ ไล่เอาฮอร์โมนออกให้มากที่สุดก็จะได้อยู่ประมาณ200ต้น ต่อ1กระป๋องนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์แล้วนะครับ เติมฮอร์โมนแล้วเนี่ยการเติมฮอร์โมนในการทำครั้งแรกเนี่ย ต้องทิ้งไว้2วัน นะครับ ก็คือเติมสมมติเติมฮอร์โมนวันนี้นับ1นะครับ สมมติเติมวันนี้9โมง พรุ่งนี้9โมงเป็น24ชั่วโมงนะครับมะรืนนี้9โมงเป็น48ชั่วโมง เติมครั้งแรกเราต้องทิ้งไว้48ชั่วโมง ถึงจะเริ่มทำการเจาะ การเจาะจะแนะนำให้เจาะ บ่ายโมงเป็นต้นไปจะให้ผลที่ดีนะครับ เมื่อเราเติมฮอร์โมนเราติดตั้งอุปกรณ์เราเติมฮอร์โมนเสร็จปุ๊บเนี่ยพูดถึงเรื่องการเจาะอุปกรณ์ที่ใช้ในการเจาะนะครับ ใช้เหล็กแหลมก็ได้นะครับด้ามมีเหล็ก แทงหมุนเข้าไปในเปลือกได้นะครับหรือ ใช้สว่านมือถือนะครับได้ทั้งสองแบบแล้วแต่ถนัดนะครับแบบนี้ก็เบาและถูกแต่ใช้แรงค่อนข้างมากในการทำงานนะครับ แบบนี้หนักหน่อยนะครับแต่ว่าเบาแรง มีสว่านมือถือมีดอกสว่านนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหลอดนำน้ำยางนะครับ หัวใจสำคัญของการใช้ ตัวการเจาะเนี่ยมันมีวิธีการอย่างนี้ครับ หลายๆท่านถามเรื่องเบอร์ดอกสว่านว่าใช้เบอร์ไหนนะครับ ดอกสว่านใช้เบอร์ไหนก็ได้นะครับ ที่ขนาดเท่ากับหลอดที่ท่านหามาได้ในท้องตลาดมันจะมีอยู่3ขนาดที่หนุ่มสวนยางใช้อยู่นะครับอาจจะมีมากกว่านี้นะ แต่หนุ่มสวนยางใช้อยู่เนี่ย3ขนาด ถ้าเป็นหลอดสีเหลืองๆแดงๆอย่างเงี้ยที่ซื้อตามแอปออนไลน์ทั่วไปเนี่ย ขนาด ที่ใช้อยู่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ดอกสว่านจะใช้อยู่ขนาด 3.3/32 นิ้วนะครับ 3/32 นิ้ว มันจะพอดีกับหลอดสีเหลืองหรือหลอดสีแดงนะครับ ขนาดที่2นะครับเป็นหลอดสีขาวอย่างนี้นะครับ จะมี2ไซส์นะครับคือ 2.5 มิลกับ 3.0 มิลนะครับ เบอร์ไม่เหมือนกันตัวนี้เป็นหน่วยนิ้วนะครับตัวนี้เป็นหน่วยมิลลิเมตร 2.5 มิลหรือ 3.0 มิล ถ้าใช้ 2.5 ดอกสว่านก็ต้องเปลี่ยนขยับเป็นเบอร์ 2.5 มิลลิเมตรนะครับถ้าเป็นหลอด 3.0 แล้วก็ใช้ดอกสว่าน 3.0 มิลลิเมตรนะครับ หัวใจสำคัญก็คือท่านใช้หลอดเบอร์ไหนก็ได้แต่ว่าขอให้ดอกสว่านขนาดเท่ากันนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ สว่านเนี่ยหลายท่านเข้าใจผิด ว่ามันเข้าไปทำลายเนื้อไม้นะครับ การใช้งานจริงๆเนี่ย ในการเจาะเราจะปรับสว่านให้หมุนทวนออก แล้วออกแรงดันเข้าไปเราใช้ความคมของด้านข้างสว่านตัดเปลือกออกมา เปลือกยางแต่ละต้นหนาไม่เท่ากันนะครับเราออกแรงดันเข้าไปเนี่ยมันจะไปหยุดที่เนื้อไม้พอดี มันจะเจาะเปลือกแล้วไปหยุดที่เนื้อไม้นะครับ เคยมีการผ่าเปลือกไม้เปลือกยางเข้าไปดูว่า เมื่อเราเจาะไป5ปี10ปีเนี่ย รอยสว่านที่กระแทกเข้าไปในเนื้อไม้เนี่ย มันมีผลเสียไหมนะครับ รูปที่หนุ่มสวนยางได้รับมานะครับ เมื่อเราเปิดเปลือกก็ดูเนี่ยมันก็จะเป็นแค่เปลือกเนื้อไม้ยังเป็นสีขาวปกติแต่จะมีรอยจ้ำของดอกสว่านเนี่ยเข้าไป มันจะไม่เข้าไปเนื้อไม้นะครับเพราะว่าเราปรับสว่านหมุนทวนออก อันนี้คือหัวใจสำคัญนะครับปรับดอกสว่านหมุนทวนออกแล้วออกแรงดันเข้าไปนะครับ หลอด ใช้หลอดเบอร์ไหนท่านใช้ดอกสว่านเบอร์นั้นแค่นี้จบนะครับ ท่านหา หลอดขนาด 3.5 มิล 4 มิลนะครับท่านก็ต้องปรับดอกสว่านขึ้นขนาดเท่ากัน เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าดอกสว่านเล็ก เล็กไปนะครับในการเสียบหลอดก็จะเสียบยาก ถ้าดอกสว่านใหญ่ไปเนี่ย มันก็จะรั่วซึมออกด้านข้างน้ำยางจะรั่วซึมออกมานะครับ ใช้ขนาดให้เท่ากันกับดอกสว่าน อุปกรณ์ในการเจาะนะครับ อยู่ประมาณนี้ เท่านี้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการใช้ระบบเจาะนะครับ มี ชุดอุปกรณ์มีบล็อกน้ำตอกนะครับ มีค้อนมีมีดมีกาวนะครับ มีฮอร์โมนนะครับ มีสว่านหรือมีเหล็ก ที่ใช้งานนะครับ ทีนี้เนี่ย การใช้งานนะครับ การทำงานเนี่ยหนุ่มสวนยางก็จะมีการอุปกรณ์ที่ใช้ทำงานได้เขาเรียกว่าทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จำเป็นที่ต้องมีเข็มขัดนะครับ เข็มขัดเพื่อให้ทำงานง่ายอย่างมีดเนี่ยก็จะติดที่เข็มขัดเลยในการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ มีมีดนะครับค้อนเนี่ยก็จะเอาใส่ไว้ในเข็มขัดอย่างนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งอย่างค้อนอย่างบล็อกน้ำตอกเนี่ย เราไม่ได้พกติดตัวตลอดนะครับ เราใช้ทุกๆ2เดือนนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ทุกๆ2เดือน เสร็จปุ๊บเนี่ยติดตั้งเสร็จปุ๊บหนุ่มสวนยางก็จะเก็บ อุปกรณ์ไว้ไม่ได้พกติดตัวตลอดนะครับ อย่างกาวก็เหมือนกันนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จปุ๊บเราก็เก็บ ไว้นะครับ เอากลับมาใช้ทุกๆ2เดือน สว่านนะครับในการใช้งานในการทำงานเนี่ย หนุ่มสวนยางก็จะ เราจะไม่ถือสว่าน โดยที่ไม่มีสายคล้องนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มือเราไม่เป็นอิสระในการทำงาน ก็จำเป็นที่ต้องมีสายคล้องคอไว้นะครับ เวลาเราเจาะเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาเราขยับถ้วยเนี่ยเราจะได้ทำงานได้2มือสะดวกขึ้นนะครับ เหล็ก วักยางนะครับ ก็จำเป็นนะครับในการเจาะเข็มที่2ที่3ที่4เนี่ยเมื่อน้ำยางมันเต็มถ้วยนะครับ ยางจับตัวดีแล้วเราก็จำเป็นต้องควักออกมาตากไว้เพื่อที่จะเอากลับไปจุ่มในครั้งต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเหล็กวักยางก็ต้องมี นะครับ อุปกรณ์หลักๆ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับการในการใช้ระบบเจาะนะครับ ระบบเจาะ ร่วมกับการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนเนี่ย เราที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออุดรอยรั่วนะครับ ของ ปัจจุบันนี้นะครับ แรงงานกรีดยางที่มีฝีมือเนี่ยมันหายากขึ้นทุกวันนะครับ หรือบางคนกรีดได้เนี่ยก็หาเวลากรีดไม่ได้นะครับ หรือบางคน ไม่สะดวกในการที่จะตื่นแต่เช้ามากรีดนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขามีงานที่ต้องทำหลายงานนะครับ กลางวันอย่างหนุ่มสวนยางเองกลางวันก็ต้องทำงานประจำนะไม่สามารถที่จะตื่นแต่เช้าลงมาเนี่ยระบบนี้ก็จะเข้ามาตอบโจทย์เพราะเราสามารถที่จะ ช่วยในการลดเวลาการทำงานลงปรับเปลี่ยนเวลาทำงาน ปรับเปลี่ยนวิธีการนะครับ แต่ผมก็ยังให้ ระบบกรีด ด้วยแรงงานที่มีฝีมือเป็นระบบที่ดีที่สุดนะครับ แต่เมื่อ การกรีดแบบมีฝีมือ โดยใช้แรงงานกรีดที่ดีเนี่ย มันไม่มีหายากหรือหาไม่ได้ หรือหาเวลาไม่ได้เนี่ย แต่เราจำเป็นที่ต้อง มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยก็ระบบเจาะร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนก็จะมาช่วยเติมเต็มช่องโหว่นั้นนะครับ เป็นทางเลือกนะครับ เมื่อท่านเดินมาสู่ทางเลือกนี้แล้วเนี่ย คำถามทุกท่านจะถามว่าอุปกรณ์ใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ที่หนุ่มสวนยางแสดงให้ดูเนี่ยอันนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการใช้ระบบเจาะนะครับ เมื่อท่านตัดสินใจได้แล้วนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ยี่ห้อไหนก็ตามอุปกรณ์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางให้ท่านได้ ศึกษานะครับ ศึกษาตัดสินใจว่า ถ้าใช้ระบบนี้แล้วเนี่ยใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็พอสมควรกับเวลานะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าชมช่องหนุ่มสวนยางครับผม สวัสดีครับ